ไหมว่าเนี่ยมันจะแยกได้เลยนะเวลาเราคีบกินเนี่ยเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งอะ วันนี้ผมจะทำแบบคล้ายๆพวกแบบผัดซีอิ๊วแบบ ที่เราไปซื้อตามตลาดนัดอะผัดซีอิ๊วแบบที่ไม่มีเนื้อสัตว์ก็จะเป็นไข่นะเดี๋ยววันนี้ใช้ไข่สองฟองอะแนะนำว่าใช้ตัวนี้แล้วก็ขูดเอาเลยพี่แบบนี้ มันจะค่อนข้างเหลือเนื้อเยอะกว่าไง เยอะกว่าเราใช้มีดธรรมดาแต่ถ้าเราไม่ใช่มืออาชีพเนี่ยบางทีเราปาดไปปั๊บหายไปเลยพี่ก้านเสียดายนะผมหั่นฉลับฉลับพี่จะหั่นตรงๆก็ได้ผมหั่นฉลับฉลับเพราะมันจะทำให้ดูแบบปริมาณเยอะขึ้นหรือชิ้นใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองนะพี่ไม่มีอะไรพิเศษเคล็ดลับในการทำเส้นไงคุณผู้ชมเคล็ดลับคือนี่ครับน้ำอุณหภูมิปกติ อันนี้คือเส้นเล็กแบบที่ทำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กทั่วไปไม่ใช่เส้นจันทร์ถ้าเส้นจันทร์พี่ต้องแช่นานๆแต่ถ้าเป็นเส้นเล็กแบบนี้พี่เอาจุ่มน้ำแป๊บเดียว จุ่มน้ำประมาณหนึ่งนาทีไม่เกินแค่นั้น แค่นี้เลยพี่รับรองเดี๋ยวผัดออกมาแล้วนุ่ม ไม่เกาะเป็นก้อนถ้าใครเอาไปลวกแล้วมาผัด รับรองว่าเป็นก้อนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็จะจุ่มแบบนี้นะครับกะประมาณเนี่ยตอนนี้ผมน่าจะได้หนึ่งนาทีแล้วนะอ่ะผมเอาออกแล้ว หนึ่งนาทีแล้วก็ออกเลยครับ ตัวนี้นะครับผมใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยที่บ้านใช้น้ำมันหมูไม่ต้องตกใจใส่ไม่ต้องเยอะครับพี่อันนี้ใส่พอให้มันหอมนะ ตัวนี้เลยก็เดี๋ยวก็จะมีกระเทียมใครชอบก็ใส่กระเทียมหน่อยใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้ผมขออนุญาตทุบกระเทียมนิดนึง ครับผมกระเทียมเริ่มสุกแล้วนะครับผมเคล็ดลับแรกเราไปแล้วก็คือให้แช่เส้นเคล็ดลับที่สองคือตอนใส่ไข่นี่สำคัญครับ ผัดไข่ให้สุกก่อนถ้าใครผัดไข่ไม่สุกแล้วใส่เส้นลงไปรับรองว่าแฉะ ต่อมาใส่เส้นลงไปครับ สุกพี่ไม่ต้องกลัวไม่สุกแช่น้ำนิดเดียวมันมีความชื้นแล้ว เดี๋ยวมันจะมีความชื้นจากเครื่องปรุงความชื้นจากคะน้าอีกนะครับ แล้วอย่างเงี้ยรับรองเลยเส้นไม่มีเป็นก้อนพี่ไม่มีเป็นก้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปใส่น้ำมันเยอะด้วย ปรุงรสง่ายๆเลยซีอิ๊วดำลงไปครับจะดำใครชอบดำมากดำน้อยแล้วแต่พี่ผมใส่เล็กน้อยนะครับผมตาลทรายนะครับผัดซีอิ๊วส่วนใหญ่เราจะกินแบบที่มีรสหวานนะใส่หนึ่งช้อนนะครับประมาณนี้นะ ก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยแค่นี้ครับพี่จริงๆอยู่แล้วแค่นี้แค่น้ำตาลกับซีอิ๊วไม่ต้องอะไรเยอะบางคนจะชอบกลิ่นน้ำปลาก็ได้แต่ผมไม่ค่อยชอบนะ ผมก็เลยไม่ใช้นะผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้ แค่นี้เองพี่ดูสิเนี่ย แล้วพี่ดูไม่มีติดเลยอ่ะเสร็จแล้วเราก็ลงผัดคะน้า ง่ายไหมไม่ต้องกลัวมันแข็งครับคะน้ามันก็จะมีความชื้น ความชื้นคะน้ามันก็จะลงไปอีกเส้นเราก็จะนุ่มเลยพี่ ถ้าใครรู้สึกว่ากลัวเส้นมันจะแข็งไม่มีปัญหาพรมพรมน้ำลงไปแค่นั้น ง่ายๆนะครับ รับรองเลยว่าพี่เส้นจะหนึบมากเลยแล้วก็ไม่แฉะไม่เละไม่เป็นก้อนอร่อยทำเองเลยพี่เนี่ยเสร็จแล้ว
อืม แป้งหนึบหนึบ
จะหนึบๆเลยนะครับไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับพี่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบกลัวว่ามันจะเหนียวไปอย่างเงี้ยก็คือพรมน้ำหน่อยแต่แม่มิงชอบใช่ไหมหนึบๆอย่างเงี้ย อันนี้คือที่บ้านจะชอบแบบนี้หนึบๆกระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึงสองเท่าทนทานกว่าเหล็กถึงห้าเท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ